สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2016 นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลครับหลังจากจบโปรแกรมทีมชาตินะครับก็ถึงเวลาที่แฟนบอลหลายท่านรอคอยผมเรียกว่าทุกคนดีกว่านะครับทุกคนเนี่ยก็รอคอยโปรแกรมพรีเมียร์ลีกว่าจะกลับมาโม่แข่งกันได้อีกเมื่อไหร่มาดูโปรแกรมกันสักนิดหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยไม่มีโปรแกรมในคืนวันศุกร์นะครับก็จะไปเริ่มกันคู่แรกในเย็นๆวันเสาร์นะครับเวลา 18:30 น.เป็นวูฟแฮมตันนะครับที่จะได้เปิดบ้านอโมลินิวสเตเดียมนะครับต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลซึ่งเอาเวลา 21 นาฬิกาก็มีแข่งขันกัน หลายคู่นะครับโดยคู่ที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะต้องยกให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่จะได้เปิดโอลิมปิกสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็มี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้เปิดโอลด์ทราฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮปอัลเบียนซึ่ง 2 คู่นี้เนี่ยก็มีผลโดยตรงต่ออันดับตารางของอาร์เซนอลนะครับที่จะแข่งกันในคืนวันอาทิตย์โดยคู่อื่นๆที่แข่งในเวลา 3 ทุ่มคืนวันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีแอสตันวิลล่าเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็มีฟูลแลมเจอกับลูตันทาวน์ด้วยหลังจากนั้นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 23:30 น.เป็นนิวคาสเซิลที่จะได้เปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะดูเป็นทีมที่น่าเกรงขามนะครับด้วยขุมกำลังและก็ทรัพยากรของพวกเขาเนี่ยก็น่าจะจัดการเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่ยากแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเองถึงแม้ว่าจะไม่มีอีวานโทนี่แต่ว่าก็ไม่ใช่ทีมที่จะปราบได้ง่ายๆนะครับก็ต้องมาดูว่านิวคาสเซิลจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองให้สมฐานะทีมในกลุ่มลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเอาข้ามมาที่คืนวันอาทิตย์นะครับก็จะมีการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีก2คู่นะครับเริ่มกันที่เวลา 20 นาฬิกานะครับเป็นบอร์นมัธเจอกับเชลซีซึ่งเชลซีเองก็กำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะครับก็ยังไม่สามารถจะเก็บชัยชนะได้ อย่างที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นะครับเจอบอร์นมัธก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะแต่ทุกทีมก็อยากจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกบอร์นมัธเองก็มีทีเด็ดพอที่จะเก็บแต้มจากเชลซีได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านเอเวอร์ตันจะได้เปิดกูดิสันพาร์คนะครับต้อนรับการเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลในเวลา 22:30 น.นะครับโดยทั้งคู่เนี่ยผลงานต่างกัน ฟ้ากับเหวเลยนะครับทางด้านเอเวอร์ตันเนี่ยเพิ่งจะเก็บได้1แต้มนะครับจากการเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในนัดที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้มารวด3นัดในขณะที่อาร์เซนอลเองเนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้3นัดนะครับหลุดเสมอไปนัดเดียวแบบไม่น่าเสมอด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็พลาดไปนะครับทำให้แต้มเนี่ยยังตามแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่2แต้มนะครับส่วน Monday Night นะครับก็จะมี Nottingham Forest เวลา 01:45 น.ค่ำคืนวันจันทร์นะครับก็จะมี Nottingham Forest ที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบอร์นลีย์นะครับในส่วนของความพร้อมนะครับเราก็ จะว่ากันด้วยเรื่องของเกมในวันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะใจจดใจจ่อพอสมควรนะครับเกมพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วแต่ก็ต้องรอจนกว่าจะถึงวันอาทิตย์นะครับถึงจะได้ดูทีมรักของตัวเองลงทำการแข่งขันแต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังมีเกมอื่นๆให้เราตามเชียร์ตามแช่งทีมคู่แข่งให้พลาดท่าหรือเก็บแต้มได้น้อยที่สุดรวมถึงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ เผลอๆบางท่านอาจจะลามไปถึงการแช่งให้คู่แข่งโดนใบแดงโดนแบนบาดเจ็บอะไรไปก็น่าจะมีเหมือนกันแต่ว่าเอาละเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้ระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันกับทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลกันนะครับโดยเริ่มจากทางเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยจะทำ ผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะไม่ดีเลยแหละในช่วงนี้นะครับรั้งอันดับที่18ของตารางด้วยการมี1แต้มจากการแข่งไป4นัดผลงานของพวกเขาเนี่ยนะครับล่าสุดเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-2นะครับในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกทำให้เก็บได้1แต้มก่อนหน้านั้นเนี่ยมีชนะดอนคาสเตอร์ในรายการคาราบาวคัพไป2-1แต่ว่าสำหรับพรีเมียร์ลีกแล้ว3นัดแรกก็แพ้รวดนะครับไล่ตั้งแต่แพ้ฟูแล่มไป0-1ในนัดแรกนะครับแพ้ทางด้านแอสตันวิลล่าไป0-4แล้วก็แพ้ทางด้านวูฟแฮมตันไป0-1นะครับในขณะที่อาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับผลงานที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบนะครับลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไป4นัดเก็บชัยชนะได้3นัดนะครับมีหลุดเสมอฟูแล่มไป1นัดล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-1ทำให้มิเกลอาร์เตต้ากลับมาได้รับความ น่าเชื่อถืออีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายค่อนข้างที่จะไม่สบายใจกับอาร์เตต้าที่พยายามจะผลักดันปลุกปั้นไคฮาแวร์ตทั้งที่ชาวโลกทั้งหลายเนี่ยก็มองว่าไคฮาแวร์ตเนี่ยช่วงนี้ยังไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มออกมาได้ ในระดับที่แฟนบอลคาดหวังนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามส่วนตัวผมต้องออกตัวว่าค่อนข้างเชื่อมั่นในฝีมือของมิเกลอาร์เตต้านะครับว่าจะปลุกปั้นให้ ไคฮาแวร์ตเนี่ยกลับมาโชว์ผลงานโดยเฉพาะการถล่มประตูได้ เหมือนกับที่เขาเคยช่วยให้ นักเตะอย่างเอมิลสมิธโรเนี่ยทำประตูได้มากขึ้นเพราะว่าในช่วงแรกที่เอมิลสมิธโรแจ้งเกิดได้ใหม่ๆเนี่ยเจ้าตัวก็จะไม่ค่อยมีทำประตูสักเท่าไหร่นะครับก็ในระยะหลังเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นแนวทางนะครับเพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยได้ มีโอกาสที่จะ เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่จะทำประตูได้มากขึ้นรวมถึงนักเตะอย่างกรานิตชาก้าเองก็เห็นได้ชัดนะครับจากนักเตะที่คอยปิดทองหลังพระก็กลายเป็นมีโอกาสสอดเข้ามาทำประตูมากขึ้นมาร์ติโน เดกาดก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่า2ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวทำประตูได้มากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจากคนที่เคยเป็นตัวเปิดป้อนแล้วก็จ่ายให้เพื่อนทำประตูเป็นประเภทราชาแอสซิสต์อะไรแบบนี้ระยะหลังเนี่ยก็มีเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่จะ รอยิงจากลูกเปิดของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอยู่บ่อยๆนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งโปรดของเขาเลยเนี่ยก็คือแถวๆหัวกะโหลกนะครับเลยจุดโทษออกมานิดนึงเนี่ยจะเห็นว่าทางมาร์ติโน เดกาดเนี่ยทำประตูได้จากจุดนั้นอยู่บ่อยๆแล้วก็เข้าไปรอที่จะยิงในจุดนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับสังเกตเกมนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีแต่ว่าขออย่างหนึ่งอย่าให้แค่ไปเป็นตัวประกบทาสคอฟสกี้เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 4-0 นะครับในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 1 เดือนมีนาคมปีนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันในการออกไปเยือนนะครับถ้านับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยอาร์เซนอลก็จะแพ้เอเวอร์ตันทั้ง2ฤดูกาลนะครับที่ผ่านมาโดยฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยออกไปแพ้เอเวอร์ตัน1-2นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามจากผลงานที่ผ่านมาก็น่าจะทำให้มิเกล อาร์เตต้าแล้วก็ทีมงานรวมถึงนักเตะด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเกมนี้เป็นพิเศษนะครับโดยส่วนตัวเชื่อแบบนั้นเกมนี้ทางฝั่งเอเวอร์ตันเองเนี่ยนะครับจะไม่มีเชซุสโคแมนเดเล่ อัลลี่แล้วก็แจ็คแฮร์ริสันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงจะต้องเช็คความฟิตของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินอังเดรโกเมสไมเคิลคีนแล้วก็ลูอิสดอบบินนะครับในขณะที่ทางด้านอาร์เซนอลเองเนี่ยก็จะไม่มีโยเรนทิมเบอร์โทมัสปาเตแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลนินี่นะครับถึงแม้ว่า2รายหลังเนี่ยจะมีอาการที่ดีขึ้นมากนะครับโทมัสปาเตเองก็ถูกคาดหมายว่าจะกลับมาได้เร็วกว่าที่เคยคาดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมองว่าปาเตอาจจะต้องพัก 6-8 สัปดาห์แต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าเจ้าตัวจะกลับมาเล่นให้กับอาร์เซนอลได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับในขณะที่โมฮัมเหม็ดเอลนีนี่เนี่ยก็มีภาพซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับซึ่งก็คาดว่าอาจจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับอาร์เตต้าในเร็วๆนี้นะครับโดย ทางด้านเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะใช้งานของจอร์แดนพิกฟอร์ดกองหลัง 4 คนก็ประกอบไปด้วยนาธานแพเดสันจาเบรนเวดเจมส์ทาคอฟสกี้แอชลีย์ยังส่วนแดนกลางจะเป็นเจมส์การ์ดเนอร์อามาดูโอนาน่าอานาลดันจูมาแล้วก็มีอิดริซ่ากานาเกนะแนวรุกฝากความหวังไว้กับอับดุลไลดูคูเร่นะคอย support กองหน้าตัวเป้าอย่างเบโต้ในขณะที่อาร์เซนอลเองก็คาดว่าวันนี้จะจัดทัพในระบบ 4-3-3 นะครับบุกแม่งไปเลยผู้รักษาประตูก็ยังคงใช้แอรอนแรมสเดลนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการรายงานออกมาว่ามิเกล อาร์เตต้าเตรียมที่จะผลักดันดาวิดรายาให้ขึ้นมารับบทบาทมือหนึ่งของอาร์เซนอลแต่ว่าก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลานะครับน่าจะต้องรอเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เดี๋ยวดูในเกมนั้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้จังหวะในการทดลองใช้ดาวิดรายาหรือยังนะครับแล้วก็มาประเมินกันอีกทีหนึ่งว่าใครควรจะเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลส่วนกองหลังเนี่ยเบนไวท์ มาแน่นอนนะครับเบนไวท์เนี่ยก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าสัญญาของเขาจะเหลืออีก3ปีก็ตามนะครับโดยทางฝั่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็จะเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมาโกเยสนะครับซึ่งก็น่า จะได้รับความมั่นใจมาจากการได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทีมชาติบราซิล ในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก 2024 ที่ ผ่านมา2นัดนะครับโดย ตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกนะครับแดนกลางมาติโนเดกาดซึ่งนี่ก็ตามข่าวฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็เริ่มที่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับว่ามาติโนเดกาดเนี่ยจะต่อสัญญากับอาร์เซนอลเร็วๆนี้แหละนะครับภายในไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เนี่ยแหละมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับในเรื่องของเงื่อนเวลาแต่ว่าคาดว่าจะเป็นสัญญา4ปีแล้วก็บวกออปชั่นอีก1ปีแล้วทำให้มาติโนเดกาดเนี่ยได้ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโดยมาติโนเดกาดเองก็ได้พูดเอาไว้ก่อนที่จะไปเล่นเกมทีมชาติกับนอร์เวย์นะครับว่าเขาคงจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่เขามีความสุขดีกับการเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วก็หวังว่าจะอยู่กับสโมสรไปอีกนานๆนะครับคู่หูของเขาในแดนกลางก็น่าจะเป็นเดเคนไรส์แล้วก็ไคฮาแวตนะครับถึงแม้ว่าไคฮาแวตจะโชว์ผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็มีแฟนบอลเรียกร้องให้ใช้นักเตะคนอื่นบ้างนะครับโดยกระแสข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักไปทางฟาเบียเวร่านะครับซึ่งทำได้ดีใน2นัดล่าสุดแต่ว่าเลโนทรซาเองก็รอโอกาสอยู่นะครับก็ต้องดูว่า1ใน2คนนี้แหละนะครับที่น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นในตำแหน่งของไคฮาแวตถ้าหากอาร์เตต้าเลือกที่จะพักไคฮาแวตหลังจากเกมทีมชาตินะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะทำแอสซิสต์ให้กับซาเน่ยิงประตูแต่ว่าอาจจะด้วย ความเหนื่อยล้าแล้วอาจจะเป็นโอกาสของฟาเบียเวราก็ได้นะครับโดยเอมิลสมิธโรเนี่ยก็น่าจะยังคงต้องรอโอกาสต่อไปนะครับเชื่อว่าโอกาสของสมิธโรน่าจะเริ่มที่เกมคาราบาวคัพมากกว่าขยับมาที่แดนหน้านะครับด้านขวาเนี่ยก็เป็นบูโยซาก้าซ้ายเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นหน้าเป้าเนี่ยยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับตอนนี้กาเบรียลเชซุสกลับมาฟิตแล้วก็ทำผลงานได้ดีจะเบียดเอ็ดดี้ เนเคเทียกลับไปนั่งพักหรือเปล่านะครับตามข่าวบอกว่าอาร์เตต้าจะใช้กาเบรียลเชซุสนะครับส่วนความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับทาง ก็คาดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเล่นค่อนข้างรัดกุมนะครับคงจะไม่ผลีผลามบุกเพราะว่าจุดเด่นของทางด้านเอเวอร์ตันก็คือการโต้กลับเร็วนะครับแล้วก็มีบอล โด่งที่ค่อนข้างอันตรายอาร์เตต้าคงจะกำชับลูกทีมไม่ให้เสียลูกตั้งเตะลูกเตะมุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการครองบอลเอาไว้กับทีมของตัวเองก็เป็นการทำเกมรับที่ดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราไม่เสียบอลโอกาสที่เราจะเสียประตูหรือว่าเสียลูกเตะมุมมันก็เป็นไปได้ยากและถ้าเราครองบอลโอกาสที่เราเสียลูกฟรีคิกก็เป็นไปได้ยากเชื่อว่าอาร์เตต้าน่าจะเน้นครองบอลแล้วก็เข้าทำตามจังหวะนะครับแล้วก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ในที่สุดเชื่อว่าสกอร์จะออกมาเป็น2-0นะครับอะไรนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวจาก Arsenal ดิครับในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ